ไปต่อสัญญา
ถามเนาะ
ไปถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เดินมาจากถวายพระพร
สิอย่างกันจับฉลากคือ
พร้อมสินยางในกุล <laughs> สาวอุ้มน้องมิ่งนะคะ
จับน้ำมูเจ้า
มาจากถวายพระพรนะคะ
นี่ไม่ได้กินซ้ำ ก่อนจะต้องหยุด
เออหล่อแท้ สูงใหญ่นะคะ สูงแห้งอยู่
สูงลูกขึ้นมาสูงน้ำปอน
ลูกก็โคโลเคเลแม่ก็โคโล
จะเป็นคุณพ่อนะคุณพ่อเราทะเลยะ
เออหุ่นก็บ่ถือว่าสูงแห้งปานใดนะเพราะแม่นสูงระดับนี่ ซ้ำกันกับแม่นี่ล่ะหุ่น
แม่แม่เพิ่นก็ไปด้วยกันได้
แต่ว่าแม่เอามาใส่หมูบ่แม่นธรรมดาได้ล่ะซ้ำหมูคือกัน สูงใหญ่คือกันนะ อายุตัวเดียวคือจังเป็นน้อยๆป้อมๆแต่ว่าผัดพ่อมาอยู่น้ำหมูน่ะใหญ่
ขึ้นไหม
เจ้าหูบอกว่า เจ้าให้คอยเขียนสิบแปดปี ไอ้หัวหน้าแท้ว่าลูกเพิ่งสิบสี่ปีอยู่เนาะ
<laughs>
จ้างมันหนาหนาบ่
สิบแปดน้ำใบเขาสิบแปดเขาเขียนสิบแปด
หนาวันที่แปดหรือยัง
เขาไล่ไปแล้วเขาว่าที่ยี่สิบแล้ว
แสดงว่าเขาเขียนอายุเกิน
<laughs>
แล้วลบไปนั่นน่ะ
น้อย
นะ เอา เขาไล่พ่อสอตี
แล้วก็พอ
ไล่ไล่พ่อสอในพิมพ์ เขาเขาเอาตามพิมพ์เด้ยืนยันเนาะ
เขาก็ตามที่เดียวกับว่าอันนี้กันอยู่เนาะ
อืม
เรื่องหมู่บ้านพระราชเขาคุยกันแล้ว
เอาพี่มาเบิ้ง
เอาพิมพ์มาคำนวณเบิ่งนี่แล้ว
หมู่บ้านพระราชเรียกกันแล้วหรอ บ้านพระราช ครับ
เขาอาจจะเอาพิมพ์หลังก็ได้ อาจจะเอามาเอาพิมพ์บาง
แต่เขาเรียนไปเรื่อยๆว่าได้ซื้อขายเขาก็บ่ว่าแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราจะแวะบ้านพายมอสด้วยนะคะ
เพราะว่าเจ้าจะเอาไป
คะแนนจากแม่สมพิษนะคะ
ว่าเขาจะ เอาไปในยุคนี้ดังถึงแต่เขาจะยึด
แม่สมพิษ ให้บ้านพายมอสเนื่องในวันเกิดนะคะ
ใช่
เพิ่นเกิดตั้งแต่หมู่บ้านพุ่นล่ะค่ะพายมอส แต่ว่าบ่มีเวลาหมู่บ้านยาก
เขาเขา
พอดองเป็นโอเคทักทายกันพอดอง
บ่ฮู้ว่าเจ้าของเพิ่นสิอยู่บ่พายมอสก็ได้ นัดเพิ่นไว้แล้วว่ายามมื้อ
เออแล้วพ่ออยู่เลย
ย่านแต่เพิ่นสิฟ้าวไปดำไร่ดำนาเพิ่น
โอ้ยมันมันเป็นย่ามดำเลย
เว้ยเขาดำอยู่บ้านเขา
ติดสายเนาะ แต่เป็นแถว ข้าง อันนี้ไม่ได้ดำเลย อยู่หน้าหัวพระดำมาว่าน้ำมันท่วม อยู่ดำนี่เนาะ น้ำเต็มเลยไหม
ดำได้ก็บ่ขึ้นติ
ดำเลยก็ขึ้นนู้ขึ้นเราย่านน้ำมันมาท่วมซ้ำเลย
อืม
ขาดทุน เก็บเงินไปซื้อกาหมื่นสองหมื่นไปซื้อข้าวสารดีกว่า แต่ว่าเฮ็ดรอบเดียวมันบ่ได้ก็ บองเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะเฮ็ดบ่ได้ก็ปล่อยเลย
เคยท่วมทุกปี
ส่วนที่สี่ครับมันแบบเป็นข้อขวดแม่น้ำมาพักอยู่หั่นแล้วมันก็ไหลซ่าแม่บัดนี้มันก็ไหลลงคอซ่า
อืม เอาบัดตอนมาคือยางดีให้จังใด
เบิดแห้งดี
อ่ะตอนไปคือจังยางเป็นแบบใดบุง
ตอนไปก็ออกไม่เนาะมันอากาศบ่ทันร้อน
<laughs> ฮันดีด
ออกนอกบ้านมันก็ดีดแน่น้อยนึง ขากลับก็ฮู้ทางแล้วก็ย่างไปเรื่อยไปเรื่อย ย่านแต่บ่อยากย่าง สิได้ จอดกลางทางเอารถมาใส่กันมันคือดี เก็บเก็บเก็บ เก็บ
เจ็บออกจากทางสิ
เก็บ เก็บดิเก็บ
เจ็บได้บ่บ่กล้าเจ็บ
เก็บดิเออนั่นเก็บดิเก็บดู
<laughs>
ย่านน้ำนู่น
ย่านน้ำ
โอ้ย จับถือน้ำแล้วมือดุมๆต่อๆเอาอยู่นี่บ่กล้าจับ
ย่านน้ำเด็กน้อยย่านน้ำ
ไม่ได้ลูกพ่อ ติดมาหาหลายเลย
แดดก็มีอยู่แต่ว่าบ่แห้งปานใดเนาะค่ะ
เออเอาแล้วเดี๋ยว
แดด จักสิมาบ่มาดอกฝนก็ได้
ขึ้นมาไม่ได้ตกแห้งไง โอ้ร่วมมาย่างครับ ร่วมอยู่ ร่วมย่างครับเลยปลูกน้ำมาย่างเรียบร้อยโยนใหญ่กินเลยลงได้อาบน้ำฝนหายจะไปทางไหนก็ไหนต่อ
ฝนหายหมดเนาะมันลมแห้ง ลมโพดลมเกินก็บ่มีฝน
ได้ครับที่ว่า ออกยาวออกทั้งข้างปลูกไว้อย่างดีเนาะ อาบน้ำออกมาเอาฝนเจ้าใส่บ่ไหลตองนอน
บ่แม่นหญ้าเพิ่นมาแล้วสิ
มาแล้ว ร้านแดงบ่
แม่น
ก็มันจะถึงมันถอดแล้วแดงลงมา
ที่ว่ารถแล่นผ่านเฮานั่นดิ นี่นะคะบ้านพายมอสนะคะ
ก็
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่บ่
ก็ก็รอหมู่มาอันนี้คือกันเนาะแต่เกี่ยวก้อนหมู่มาถวายพระพรพระเจ้า
มาแล้วนะคะบ้านพายมอส สุขสันต์วันเกิดต้นหยัง บักข้อ
มันเกมหมดแล้วนั่น
อ่ะ
โอ้ม
จากแม่สมพิษให้คะแนนวันเกิดพันห้าท่อนให้ข่อยน้ำเด้อข่อยบ่มีท่อนเอาให้อุ้มเอาให้ เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ค่อยสมเด้อล่ะมันแก่
เออเก็บเอาว่าเอาไปกินกับอันนั้นถ้ามันอันนี้แล้ว
มันต้องเอามีดมาค่อยๆลง
โอ้ยไปตายอยากได้แท้เจ้าเอาไปกินกับบักแก้ว
มันต้องเอามีดมาค่อยๆลง
เฮาอันนั้นแหมเฮาไปปลูกหญ้า
เอามีดมาตัดหน่อย
เอาเก็บเอาเลย
เอามีดมาตัดลงมันจังเลย
มันล่วงจนถึงหมดแล้วเอารถออกก่อนไหม
ถอยถอยรถออกก่อนกีด
เอาออกเอาออกบุญบุญเอารถออกก่อนละ
<laughs> จากแม่สมพิษนะคะเนื่องในวันเกิดของพายมอส
เกิดพี่มอสเมื่อวานค่ะ ตกมัน
พุ่นตกมันอยู่ผู้เบาตกมันอยู่พุ่น
ตกมันหยาบหยาบยกเขาสิบได้แล้วนี่ มือเขาได้ยุมือนี่หมุนล่ะ
อืม
หาของแล้ว
ต้นบักข้อต้นบักข้อ
คนเห็นบ้านลอยลักเอาเด้อยาย
บ่ต้องร้อยหรอกเอามาเอาเลยบ่มีคนก็มาเอาเลยดกจน
โอ้ดกเนาะ ดกโอ้ยเป็นตาอยากอยู่อ่ะ
มันล่วงหมดแล้ว
เอาอุ้ม
จ้าเก็บเลยหมามันบ่กัดเด้อ
เดี๋ยวให้อุ้ม เออเดี๋ยวเพิ่นค่อยทอนเอาเดี๋ยวให้อุ้มเอาให้
จ้า อาอุ้ม
เจ้าก็ไทยนี่ว่ะ เดี๋ยวก็ตั้งรัก
โอ้จะค่ายคอยเนี่ยเป็นหยัง เออ เอาขึ้นมา จับได้อยู่ตรงมั้งสอง
เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปไว้อยู่ของเฮาวันนี้ก็ได้
กดให้กดให้เลยก็ได้
วิดีโอติ
วิดีโอจ้ะ
อืม
วิดีโอนำ
อืม
โอ้หนูอ้วนจุลุเลย
ขอบพระคุณแม่สมพิษนะคะ
แม่ที่ย่อยแล้วบ่นี่
<laughs>
เปิดหูเลยได้ดิ
ย่อยแล้ว
ย่อยละ
ขอบพระคุณแม่สมพิษนะคะ
ตังชาลูกอือ
คะแนนให้พายมด
ต้องคุณละต้องคุณละ
หนึ่งพันห้าร้อยคะแนนนะคะ
ขอบคุณแม่สมพิษนะคะคุณแม่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอย่างยิ่งนะคะของขวัญวันเกิดเนื่องในวันเกิดใจวันเกิดพี่มอสสามสิบสามปีขอบคุณค่ะ อ๋อ
<laughs>
ว่าบางคนที่ก็หายแล้วนะ น่ารักจังเลยอ้วนๆแม่สมพิษนี่
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะแม่ขอบคุณมากๆค่ะไปละ
ขอบพระคุณแม่สมพิษนะคะ
กันมากก็บ่พอกันดอกเมื่อวาน
ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญเพราะว่าหมู่บ้านยากยากไปเอาหับลูกน้ำพุ่นมาให้มาย่ำมือแรงก็ยาก
นั่นเลยพากันเล่นไปรับผู้เฒ่าทั้งคุณหลายๆเด้มุข่อย
อืม
แม่ยายยุพุ่นก็สองแล้วสองครอบครัวเนาะพี่น้องอีก
เออ
อ่ะมีตังทอน
จ้า
ขอบคุณอุ้มบุญด้วยนะคะที่เป็นสะพานบุญให้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมามาเก็บเอาบักกันนี่ไป
เอาเลยเอาเลยหมามันบอกกัด
ไปกินสม
มันเห่าซื่อๆ
ไปกินน้ำ
ฮะ
ไปกินน้ำ
อยากกินน้ำก็กินไหม
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวขออนุญาตออกจาก
อยากกินน้ำมันบ่ คู่อยู่ดอก
คลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ